สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ช่องน้องตะวันนะคะ วันนี้เราจะมาทำการลอดท้องช้างนะคะ ให้คุณแม่บัวจันทร์นะคะ แล้วก็ลูกชายนะคะ นายประสิทธิ์หมอประมาณนะคะ คุณแม่บัวจันทร์นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ อายุครบ ห้าสิบหก ปีนะคะ แล้วก็ลูกชายนะคะ อายุ สิบหก ปีนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณแม่หนูจันทร์จะทำการ ลอดท้องช้างพี่ชัยนะคะให้นะคะ
ลอดท้องช้างสะดอกต่อ ต่อโชคต่อชะตานะคะ เป็นเงินสามพันคะแนนนะคะหนึ่งสองสามนะคะ ของคุณแม่บัวจันทร์นะคะ เดี๋ยวจะทำวิธีลอดท้องช้างนะคะสะดอกเคราะห์ให้นะคะ แม่บัวจันทร์เนาะ นั่นสกุลล่ะ
หมอประมาณ
ฮะ
หมอประมาณ
คุณแม่บัวจันทร์เหมาะประมาณและคุณลูกคือคุณ
นายประสิทธิ์
นายประสิทธิ์เหมาะประมาณเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะจะขอรอดท้องช้างชัยมงคลนะคะสามพันคะแนนนะคะขอบพระคุณคุณแม่บัวจันทร์ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพระคุณประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองนะคะขอให้ทำการงานราบรื่นนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ โอ้ อ่ะ แม่บัวจันทร์นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะ นะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่บัวจันทร์นะคะ แล้วก็ลูกชายนะคะ นายประสิทธิ์นะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ และลูกชายมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็การงานราบรื่นนะคะ แม่ๆเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ